หลังจากยืนกินมานานแล้วก็นอนกินไปเลยค่ะ เฝ้ามาสักพักแล้วก็นอนกินเลยนะคะ ยืนกินมันเมื่อยค่ะ ต้องนอนนะคะ ต้องนอนกินนะคะ นอนกินหลังจากที่ไล่พี่ๆน้องๆไปหมดแล้ว แล้วตัวเองก็นอนเฝ้าอยู่นะคะ หมาจรท่อระบายน้ำเป็นลูกของเจ้าด่างที่อยู่ท่อระบายน้ำและเป็นแฝดที่ติดพ่อมากลายทุกอย่าง ดี เอ็น เอ ตรงทุกอย่างนะคะ นู่นนะคะ หันไปดูนะคะ ตัวหนึ่งก็แอบอยู่ในป่าอย่างนั้นนะคะ ดูนะคะ ตัวหนึ่งก็แอบอยู่ในป่า ที่เดินไปนั่นก็คุณพ่อของเขานะคะ นั่นนะคะ เจ้าด่างนะคะ เจ้าด่างคุณพ่อของเขานั่นเองนะคะ แล้วก็แพนมาตัวที่แอบก็เริ่มเปลี่ยนใจนะคะ ตัวที่แอบก็เริ่มเปลี่ยนใจเดินมาหาข้าวแล้วนะคะ ให้เรากินด้วยได้ไหมอ่ะ ให้เรากินด้วยนะ ดูนะคะ โอ๊ย ไม่กินก็ได้ นอน นอนลงนะคะ ก็นอนลงตรงนั้นเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ยังนอนกินท่าเดิมนะคะ ดูนะคะ นอนกินแบบสบายมากเลยนะคะ ฉันขอนอนกินแล้วกัน หลังจากที่ยืนกินมันเมื่อยมันเหนื่อย ก็นอนเฝ้ามานาน เพราะว่าเขากินตัวทีหลังสุดนะคะ ตัวนี้เขาจะไม่ค่อยแทรกเข้าไปกินเวลาพี่ๆน้องๆกินนะคะ หลังจากที่ตัวอื่นกินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่คือสภาพของเด็กๆที่กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เด็กๆกินข้าวเรียบร้อยแล้วก็แยกย้ายกันไปค่ะ ก็เหลือตัวที่นอนอยู่ตรงต้นยูคาตรงนี้นะคะ กินอิ่มแล้วก็นอนพักค่ะ ตัวไหนยังไม่กินก็กินต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือ เราอิ่มแล้วเราก็นอนตรงนี้ล่ะ อิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้วก็นอนเลยค่ะนะลูกเนาะ กินข้าวอิ่มแล้วเราก็นอนเนาะ กินข้าวอิ่มแล้วก็นอนตรงนี้นะคะ น้องเป็นหมาจรท่อระบายน้ำนะคะ ที่บางส่วนกินข้าวแล้วก็หนีไปหลบร่มนะคะ หนีไปตามท่อระบายน้ำหรือต้นไม้บ้างนะคะ หลังจากที่กินข้าวแล้วก็เด็กๆก็ไปอยู่ตามร่มไม้บ้าง อยู่ในท่อไม้บ้าง ท่อน้ำบ้างนะคะ ขอโทษขออภัยพูดผิด บางตัวก็หนีเข้าไปอยู่ในท่อน้ำแล้วก็อยู่ใต้ร่มไม้แล้วนะคะ นี่นะคะ หันมาดูอุ้ย เริ่มขยับมาอีกนิดนึงแล้วนะคะอุ้ยเรากินด้วยนะ <laughs> ดูนะคะ แล้วก็มากินด้วยกันนะคะ สองตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนตัวพ่อนู่นก็ไปอยู่ใต้ต้นมะม่วงนู่นแล้วไกลๆนู่นนะคะ สองตัวนี้ก็มากินข้าวด้วยกันนะคะ เป็นภาพที่น่ารักอยู่เหมือนกันนะคะ แต่บางทีก็ไม่ค่อยถูกกันนะคะ สองตัวนี้ แต่วันนี้ก็คือฉันมิตรกินข้าวด้วยกันนะคะ ให้เรากินด้วยเนาะโอ้ย กินต่อไปลูก กินซะลูก กินซะ กินซะ คนภาคก็ได้เนอะ เหมือนภาคการ์ตูนยังไงก็ไม่รู้ กินซะลูก กินซะ กินนะคะ โอเค โอเค กินเลยลูก กินเลย ไป